วันนี้ทักทายทุกคนด้วยฟิลลิ่งรสใบเตยนะคะหอมหวานมันอร่อยค่ะดูเนื้อฟิลลิ่งของแม่หน่อยนะคะทำเองเลยไม่มีสารกันบูดนะคะทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะได้ทานกับขนมปังนุ่มๆน,นะคะเข้ากันเข้ากันเลยทานคู่กับกาแฟเนาะทุกคนฟินมากๆเลยค่ะ พอทำเสร็จพี่จูเนียก็จะช่วยคุณแม่แพ็กอย่างนี้ราคะ่ะทุกวันเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยด้วยนะคะทุกคนใครมีคำถามสอบถามนะคะทักทายเข้ามาได้เลยจ้าแม่หน่อยตอบทุกคำถามนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของแม่หน่อยนะคะขอบคุณคะ่ะทุกคนบ๊ายบาย